สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สี่สิบแปด มาเก็บไข่กันดีกว่าว่าจะได้กี่ฟอง มาดูกันว่าวันนี้จะลดหรือเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ฟองใหญ่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้ว อึบ ขยับไปหน่อย สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เฮ้ย ขึ้นมาทำไม สามสิบสาม สามสิบสี่ สามห้า สามหก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดแล้ว สามสิบเจ็ด โอ้ย สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดแล้ว โอ้ ฟองใหญ่มากเลย สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบแล้วครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสามแล้ว ขึ้นมาทำอะไรกัน หืม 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 ขึ้นมาทำอะไรกัน หืม แปดสิบสี่ เออ ขี้ไก่เต็มเลย แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด อันนี้ได้แปดสิบแปดฟองครับ โอ้โห อย่าบินดิ โอเคครับผม วันนี้ได้แปดสิบแปดฟองครับผม